ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกตัวที่บูธ เอช หนึ่งสองนะครับ ยำปลาดุกฟู แอล หนึ่งหนึ่งนะยำปลาดุกฟู แอล หนึ่งหนึ่ง นะครับหนึ่งร้อยเหลือเจ็ดสิบบาทนะหนึ่งร้อยเหลือเจ็ดสิบบาทไปดูได้ที่ แอล หนึ่งหนึ่งนะครับ สาหร่าย สาหร่ายพวงองุ่นนะฮะ กล่องละหนึ่งร้อยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับไปดูได้ที่บูธ อี หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ปูแกะนะครับปูแกะนะปูนึ่งแกะนะครับบูธ อี หนึ่งศูนย์นะครับจากกล่องละสามร้อยเหลือกล่องละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับไปดูได้ที่บูธ อี หนึ่งศูนย์นะฮะ รวมถึงนะครับชุดนอนนะครับชุดนอนนะครับที่บูธ อา ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับชุดนอนบูธ อา ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับชุดละหนึ่งร้อยบาทซื้อสองชุดแถมหนึ่งชุดนะครับมีจำกัดจำนวนชุดด้วยนะฮะตอนนี้ไม่ทราบว่าเหลือเท่าไหร่แล้วนะฮะแวะไปดูได้นะที่บูธ อา ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ กะละแมนะหรือว่ายาสมนะครับจากจังหวัดสงขลานะครับปกติสามห่อร้อยตอนนี้สี่ห่อร้อยนะบูธ เจ ศูนย์เก้านะครับ แล้วก็มีมาเพิ่มเติมนะครับสำหรับส่วนสมุนไพรนะครับจากบูธ ไอ ศูนย์เก้านะครับ ลดเหลือสองตัวนะยาหม่องไพรบางบัวนะจากร้อยยี่สิบนะเหลือแปดสิบบาทนะครับยาหม่องไพรบุคลิจากร้อยยี่สิบ นะเหลือแปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ น้ำมันเหลืองนะครับ ทั้งเหลืองทั้งเขียวนะฮะจากร้อยยี่สิบเหลือแปดสิบบาทนะครับนะ รายการที่ร้านไอ ศูนย์เจ็ดนะศูนย์สมุนไพรนะครับลดราคานะครับจากราคาปกตินะเหลือแปดสิบบาทนะครับ
เฉาก๊วยดันดูดดี เป็นเฉาก๊วยตัว
ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งมาถึงนะครับตอนนี้เราแจกคูปองส่วนลดในการซื้อ ขนมจีนนะฮะส่วนลดในการซื้อขนมจีนจากชุดละสิบบาทเหลือแค่ชุดละสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ใส่ถ้วยกินนี่ได้ไหม
ถ้าท่านมาถึงแล้วนะฮะได้ยินเสียงนี้นะครับ
ขายได้ห้าสิบหรอ
จากขนมจีนนะครับ
ตอนนี้อ่ะ
สามารถมารับบัตรส่วนลดได้ที่หน้าบูธ
ร้อนไหม
สี่
ร้อนไหม
หนึ่งสามนะ สี่ หนึ่งสาม
ร้อนให้ถ้าอยากร้อนๆเนี่ยนี่ก็ทำขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เอานี่เอานี่
อันนี้เอาไหม
อันนี้ไม่เอา อันนี้
นะหน้าบูธ ที หนึ่งสามนะครับกำลังแจกคูปองส่วนลดร้านขนมจีนนะครับสำหรับผู้มาเยือน
ใส่จานนะคะ
ครับใส่จานครับ
นะครับ สำหรับผู้มาเที่ยวนะครับ ท่านใดนะครับอยากทานขนมจีนนะครับสามารถมารับบัตรส่วนลดนะจากหกสิบบาทยื่นคูปองนี้นะครับได้ส่วนลดเหลือแค่สามสิบบาทเท่านั้นนะครับมีทั้งหมดห้าร้านด้วยกันนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับ นะคูปองขนมจีน
ข้าวเหนียวอีกเท่าไหร่อ่ะ
จากหกสิบเหลือสามสิบบาท นะหกสิบเหลือสามสิบบาทหน้าบูธ ที หนึ่งสามนะครับเจ้าหน้าที่นั่งแจกนะเสื้อสีม่วงๆนะครับ นะ ทั้งหมดนะครับหลายคนมาถามผมว่าร้านขนมจีนมีร้านไหนบ้างนะครับไล่ตั้งแต่ L หนึ่งหนึ่งนะครับ L หนึ่งหนึ่ง M หนึ่งสาม E หนึ่งสี่
ข้าวเหนียว
E หนึ่งสามแล้วก็ S